สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ยอดดอยม่อนแจ่มนะครับผม ทุกคนคลิปนี้ศูนย์ก็มาถึงม่อนแจ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งจุดนี้บอกเลยว่าว้าวมากๆทุกคน ศูนย์เห็นแล้วนะขนลุกเลยทุกคนอันนี้พูดจริงนะเป็นวิวที่ตอนนี้ศูนย์อยู่สูงมากๆนะครับผม นี่ครับจุดนี้คือคาเฟ่ ยอดดอยม่อนแจ่มนะครับผม มาทุกคนเดี๋ยวศูนย์พาทุกคนเดินเข้าไปชมภาพบรรยากาศ พาทุกคนไปชมวิวมุมสูงนะครับผม ถ้าพี่ๆ FC เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ว้าวทุกคน คือเมื่อกี้เนี่ยศูนย์ไปดูมาแล้วทุกคน คือว้าวมากๆนะทุกคน จุดนี้คือคาเฟ่นะ ว้าวบรรยากาศ ท่ามกลางฝนตกนี่คือแบบหมอก แบบเต็มไปหมดทุกคนแล้วก็ บรรยากาศนี่เย็นมากหนาวนะครับผม ตอนนี้อุณหภูมิประมาณสัก20องศานะครับผม จุดนี้นะครับผมเป็นจุดที่ไปชมแบบ มันจะเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับผม ก็มีค่า เข้าชมนะครับนี่ครับคนละ40 บาทนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับผมแต่สำหรับเด็กก็20 บาทนะครับ จุดนี้สามารถลงไปชมดอกไม้ไปถ่ายรูปได้ทุกคนนะครับ โอ้โหบอกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ มีเค้กด้วยทุกคน แล้วก็มีเครื่องดื่มแบบทั่วไปนะครับเป๊ปซี่โค้กน้ำเปล่าจุดนี้ก็จะมีขายแบบ ชาใบหม่อนนะครับผมเป็นแพ็กเกจ นี่ครับ ว้าวมากๆว้าวสุด มีที่นั่งเยอะแยะมากมายทุกคน นี่ครับ นี่ครับ มีขายนะครับผมเป็น หญ้าหวานทุกคน มีเสียงเพลงเปิดกล่อมแบบเบาๆนะครับผมเข้ากับบรรยากาศมาก นะครับอยากให้ดูภายในคาเฟ่ก่อนนะครับผมว่าเขาตกแต่งยังไงส่วนว่าสวยนะสวยมากๆเลยแหละ ว้าว อย่างสวย คือมีชาวต่างชาติขึ้นมา ชมภาพบรรยากาศเยอะนะ นี่ครับจุดชมวิวตอนนี้ฝนตกนะศูนย์ก็ กางร่มครับผม ทุกคนว่าสวยไหมศูนย์ว่าโอ้โหมันคือแบบ Amazing มากๆเลยทุกคน คือศูนย์มาเห็นครั้งแรกมันคือว้าวแบบขนลุกเลยล่ะ คือเราอยู่สูงมากๆทุกคน ว้าวทุกคนดู สวยมาก ซึ่งตอนนี้อากาศดีสุดๆเลย ว้าวทุกคนจะเห็นแบบหมอกอะทุกคน สวยมากๆ ซึ่งถ้าว่าท้องฟ้ามันเปิดนะ น่าจะสวยกว่านี้แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะมีแบบหมอกแบบนี้ไหม แต่บรรยากาศแบบนี้มันก็สวยนะสวยไปอีกแบบหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยทุกคนมันก็จะได้แบบบรรยากาศ เย็น ชุ่มชื้นนะครับผม ดู ซึ่ง ขึ้นมาสูงมากๆนะ ดูครับต้นไม้แบบ เป็นแบบนี้เลยทุกคนซึ่งมันได้บรรยากาศที่ นี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ได้ออกมาเที่ยวต่างจังหวัดที่ไกลมากๆแล้วก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับผม มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ดูทุกคน เป็นช่องแบบนี้ทุกคนมองไปเห็นเขา เป็นอะไรที่ว้าวเอามากๆเลย ตอนนี้หมอกเริ่มจางๆลงแล้วนะครับผม เป็นจุดที่เหมาะแก่การถ่ายรูปนะครับผมเพราะเขาจะมีจุดชมวิวหลายจุดเลยทุกคนนะสามารถเลือก ไปถ่ายรูปได้นะครับผมเป็น ยอดลอยม่อนแจ่มนะครับผมข้างหน้าเขาจะเขียนไว้ทุกคนสวยเลย ตอนนี้รู้สึกว่าหมอกเริ่มจางๆแล้วนะครับผม มาทุกคนก็ มา เดินชมภาพบรรยากาศจุดนี้นะครับจุดนี้มีค่าบำรุงนะครับผม ตามป้ายที่ศูนย์ถ่ายเมื่อกี้เลยนะครับ ว้าวทุกคน สวยมาก ทางขึ้นสะพานจุด บ้านชมวิวนะครับผม ว้าวสวยมากทุกคน <laughs> ไม่คิดว่าจะได้มาเห็นอะไรที่แบบ สวยงามแล้วก็ว้าวขนาดนี้นะครับ นี่คือหน้าผาทุกคนลงไปแบบชันมากเขาก็ปลูก ต้นดอกไม้นะครับผม นี่ครับ ดูคาเฟ่ทุกคนคาเฟ่ชมวิวนะครับ ทุกคน มา เชียงใหม่ครั้งแรกครั้งนี้นะครับผมคือ คุ้มค่ามากๆทุกคนได้มาเห็นธรรมชาติที่สวยงามนะครับผม จุดนี้เหมาะแก่การถ่ายรูปมากๆทุกคนมีดอกไม้สีสันสวยงามนะครับ ว้าวทุกคน สวยมาก ทีนี้รู้แล้วว่าทำไมเขาแบบคนที่เขาชอบเที่ยวไปสถานที่ต่างๆนะ ทำไมเขาถึงไปแบบหลายๆที่นะครับผม ไม่ว่าจะในไทยเองและก็ต่างประเทศนะ คือมันมีความสวยงามเฉพาะตัวอย่างนี้คือเชียงใหม่ทุกคนมันก็จะเป็นสไตล์แบบภูเขาอุทยานต่างๆนะครับผม ส่วนมากจะเป็นแบบภูเขานะน้ำตกอะไรประมาณนั้นนะทุกคน ว้าว สวยมาก คือมาอยู่ที่นี่นะครับผมมันจะเป็นการใช้ชีวิตแบบเนิบๆแบบช้าๆนะครับผม คือมันจะมีความสุขมากๆใครที่มีเวลา หน่อยนะครับผมนะมาพักที่ยอดลอยนะครับผมแต่ศูนย์นะไม่ได้พักที่ยอดลอยนะศูนย์พักที่ ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ เราก็มาถึงจุดแรกนะครับผมซึ่งมันจะมีอยู่ทุกคนชั้นข้างบนนู้นก็มีนะเดี๋ยวศูนย์ก็จะขึ้นไปเหมือนกันนะ ทุกคน ทำไมสวยขนาดนี้ นี่นะครับผม มีต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับผม ซึ่ง ถ้าเอามาบังเยอะนะมันก็จะ บดบังภูมิทัศน์ วิวต่างๆโอ้ทุกคนทำไมสวยขนาดนี้ ว้าว เขาทำเป็นแบบ จุดถ่ายรูปได้อย่างสวยงามเลยทุกคนจุดนี้ เป็นเหมือนแบบจุดกระต๊อบนะสวยมาก คลิปนี้อาจจะพูดเยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่า มันอยากพูดนะทุกคนเพราะว่ามันสวยมากนะครับผมเป็นสิ่งใหม่ๆที่ศูนย์ได้มาเห็นด้วยนะครับผม ทุกคนข้างล่างก็จะมีต้นกล้วยนะครับผม ศูนย์ก็จะเก็บภาพไปให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม เผื่อพี่ FC ที่ชมแล้วยังไม่เคยมาจุดนี้เผื่ออยากจะมากันทุกคนนะ มันจะมีจุดที่สูงกว่านี้อีกทุกคนดู ก็ทำเป็นเสาไม้ขึ้นนะครับผม คือมันไม่มีแสงแบบแสงแดดเลยทุกคนฝนตกแบบ พายุน่าจะเข้านะครับ
가서 찍어. 그네도 멋있게 나와. 난 무서워서 못하겠지만.
그네가 어디 있어요?
저기 공중 그네가 또 있어.
น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีนะครับผม ว้าวทุกคนจุดนี้ดอกไม้สวยมากดูทุกคน ว้าว
빨리 찍어. 빨리 와. 저쪽을 보면서 손가락을 이렇게 뭐 가리키는 것처럼. 응. 됐어.
มาเดี๋ยวเรามาจองที่ถ่ายรูปกันนะครับผม นี่ทุกคนดูหลังคาทุกคนสวยมาก เป็นหลังคาที่แบบมีเสาเดียวทุกคน จะเป็นแบบ งามแฮงทุกคน งามหลาย สุดยอด ว้าว ว้าวเลยทุกคน อุ้ย โอ้ มีต้นกล้วยต้นไผ่นะครับผม บรรยากาศ สุดจะ Amazing สวยงาม ไปทุกคนเดี๋ยวศูนย์จะขึ้นไปชั้นข้างบนอีกนะครับผมมันยังมีจุด ที่สูงกว่านี้อีกทุกคนมีน้องหมาด้วย น่าจะเป็นเจ้าถิ่นนะครับผมอ้าวขึ้นไปทำไม ไม่กลัวตกหรือ ฮัลโหล ว้าว ต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้ศูนย์คือ แฮปปี้มากๆทุกคนนะดู วิว ด้านหลังทุกคน สวยมากๆทุกคน อยู่ยอดดอยนะครับผมยอดดอย ม่อนแจ่มนั่นเองนะครับดู สุดจัดนะครับผมคือตอนนี้ฝนตกแบบปล่อยๆนะครับผมทำให้อากาศแบบ เย็นอยู่แล้วยิ่งเย็นขึ้นมาอีกนะครับผมบรรยากาศดีมากทุกคน นี่นะครับตรงนี้มี คาเฟ่ทุกคนนะก็ สามารถ ไปหา เลือกทานได้นะผมไม่ว่าจะเป็น เครื่องดื่มแล้วก็เป็นพวกขนมเป็นเค้กนะครับผมแล้วก็จะเป็นของฝากก็มีนะเป็นพวก ชาใบหม่อนนะครับผมแล้วก็มีหลายๆอย่างเลยทุกคนให้เราแบบเลือกซื้อกันนะ มาทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นที่สูงที่สุดนะครับ ว้าว ตอนนี้หมอกเริ่มมาอีกแล้ว จุดนี้คืออะไรเอ่ยเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับผม บ้าน วัฒนธรรมม้ง โบราณ ทุกคน นี่คือบ้านของเขานะครับผม ว้าวมีอะไรบ้างทุกคนนี่คือเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ว้าวมีน้ำเต้าด้วยทุกคนนี่ แขวนอยู่ตรงนี้นะครับผม ยังไม่หมดทุกคน ยังขึ้นไปอีกนะครับผม ยังขึ้นไปได้อีก คือบอกเลยว่าจุดชมวิวเขาสวยมากๆ ส่วนก็อยากจะเก็บภาพ ให้ครบ และมากที่สุดนะครับผมอย่างจุดนี้ ก็ต้องขึ้นไป มีบันไดขึ้นแบบนี้ทุกคน สวยเลย ว้าว บรรยากาศกำลังดีทุกคน คือ ศูนย์มีเวลา4 ชั่วโมงนู่นนะ คือตอนขึ้นมาตอนลงจากรถฝนตกแรงมาก สวยมาก เป็นหลังคาแบบที่มีเสาเดียวนะครับผม คือมันสวยทุกมุมทุกคนอยากจะเก็บภาพไว้ทุกมุมนะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ ทุกคนนี่คือจุดสุดท้ายที่เราจะมา ชมวิวกันทุกคนนี่บันไดทางลงบนนี้นะครับผม ว้าว จุดนี้คือเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปเลยทุกคนมี เขียนคำว่า ยอดลอยม่อนแจ่ม จุดนี้ก็ต้องอ่านก่อนนะครับผมมีคำเตือนนะครับ ห้ามนั่งบนสะพาน ห้ามกระโดดบนสะพานอ๋อมันอันตรายนะครับผมมันจุดนี้เป็นจุดที่สูงด้วย นะครับผม โปรดดูแลบุตรหลาน นะครับผม ว้าว สวยมาก จุดนี้ว้าวสุดทุกคน จุดนี้ว้าวที่สุดทุกคนโอ้โห สุดจัด
ภาพบรรยากาศคือแบบ มันสุดยอดจริงๆอ่ะ มองแบบสุดลูกหูลูกตา เต็มไปด้วย ภูเขา แล้วก็หมอกนะครับ มันเป็นพื้นที่ที่อันซีนมาก ม่อนแจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ครับ ต้องมาสักครั้งหนึ่งจริงๆ
เอาละทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ได้พาทุกคนมาชมวิว มุมสูงนะครับผมเป็น ยอดลอยม่อนแจ่มนั่นเองนะครับทุกคนด้านหลังสวยมากทุกคนนี่คือจุดเช็คอินนะครับผม เรามาดูมุม นี่คือมุมแบบ ยอดลอยนะครับผมที่สวยมากๆตอนนี้ก็ <laughs> ฝนตกครับผม ก็วันนี้เที่ยวลำบากหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ไล่ feel แบบ ความแบบเที่ยวแบบใช้ชีวิตแบบเนิบๆนะครับผมแบบนี้อากาศเย็นมาก โอเคทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ